นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาร่วมเปิดงานเทศกาลของดีเกาะยอ หมุดหมายใหม่แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและอาหารขึ้นชื่อครับ ช่วงค่ำวันนี้ที่วัดโคกเปี้ยว ตำบลเกาะยอ อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา นายไพเจน มากสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ร่วมพิธีเปิดงานเทศกาลของดีเกาะยอ พร้อมกล่าวต้อนรับ โดยมีนายสมนึกพรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธี ในโอกาสนี้ครับ นายเสวตเพชรนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยนายเชิดเกียรติ เมธีลักษณ์ ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ร่วมเป็นเกียรติในพิธี บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก มีพี่น้องประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานอย่างต่อเนื่อง เทศกาลของดีเกาะยอจัดขึ้นภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะยอเป็นปีที่ 2 เพื่อส่งเสริมประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวให้เป็นที่รู้จัก ส่งเสริมอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ให้กับประชาชน และกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน โดยมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะยอ ชาวชุมชนคนเกาะยอ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา สถาบันทักษิณคดีศึกษา สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา รวมทั้งภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่ มาร่วมคิดออกแบบกิจกรรมที่มีความหลากหลายครับ
โดยมีกิจกรรมนิทรรศการแสดงผลงานของดีเกาะยอ ภายใต้แนวคิดสมเด็จเจ้าเกาะยอ การสัมมนาพ่อสมเด็จเจ้าเกาะยอ การแสดงวัฒนธรรม การเดินแบบแฟชั่นโชว์ผ้าทอเกาะยอ การแสดงจากศิลปิน การแข่งขันทำอาหารสำหรับเกาะยอ รวมถึงการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงของเกาะยอ ไม่ว่าจะเป็นเค้กจำปาดะ คุกกี้จำปาดะ ไอติมจำปาดะค่ะ รวมถึงยำสาหร่ายผมนาง หรือว่ายำสายนั่นเองค่ะ โดยในปีนี้นะคะมีความพิเศษคือการแสดงความเคารพและศรัทธาต่อสมเด็จเจ้าเกาะยอ เพื่อเป็นสิริมงคล และเป็นขวัญกำลังใจแก่ชาวสงขลาซึ่งจะจัดงานถึงวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ค่ะ